เรื่องราวนี้คือ คดีเพชรซาอุ อาถรรพ์อัญมณีสีน้ำเงินครับ ท่านผู้ฟังครับ คดีความนั้นมีมากมายหลายรูปแบบ แต่จะมีสักกี่คดี ที่จุดเริ่มต้นมาจากการลักขโมยธรรมดาธรรมดา แต่กลับบานปลายกลายเป็นเรื่องราวฆาตกรรม การอุ้มหาย ความขัดแย้งระหว่างประเทศ และทิ้งปมปริศนาอันมืดดำไว้เบื้องหลัง จนผู้คนต่างกล่าวขานกันไปต่างๆ นานาว่า อาจจะเป็นเพราะอาถรรพ์ของอัญมณีล้ำค่าที่ถูกขโมยมา เรื่องราวทั้งหมดนี้ต้องย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ณ พระราชวังของเจ้าชายไฟซานบินฟาหัดแห่งประเทศซาอุดิอาระเบีย ณ ที่แห่งนั้นได้มีคนงานชาวไทยผู้หนึ่งนามว่า นายเกรียงไกรเตชะโมง เข้าไปทำงานเป็นภารโรง ด้วยความใกล้ชิดและความไว้ใจที่เจ้านายมีให้ ประกอบกับช่องโหว่ในการรักษาความปลอดภัย นายเกรียงไกรจึงได้ลักลอบเข้าไปในห้องเก็บเครื่องเพชรของเจ้าชาย และสิ่งที่เขาได้กระทำลงไปนั้น ไม่ใช่แค่การหยิบฉวยเล็กๆน้อยๆ หากแต่เป็นการกวาดเอาเครื่องเพชรและอัญมณีล้ำค่าไปเป็นจำนวนมหาศาล ว่ากันว่าน้ำหนักรวมกันนั้นมากถึง เก้าสิบ กิโลกรัม เขาซุกซ่องอัญมณีเหล่านั้นไว้ในถุงขนม ในเครื่องดูดฝุ่น แล้วทยอยส่งกลับมายังประเทศไทยผ่านบริษัทขนส่ง โดยไม่มีผู้ใดระแคะระคาย และในบรรดาเพชรพลอยมหาศาลเหล่านั้น เชื่อกันว่ามีอัญมณีเม็ดงามที่เป็นตำนานรวมอยู่ด้วย นั่นคือเพชรสีน้ำเงินหรือบลูไดมอนด์ขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นเพชรล้ำค่าและหาได้ยากยิ่งนัก เมื่อนายเกรียงไกรเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้ว เขาก็ได้นำเพชรพลอยเหล่านั้นออกขายในราคาถูกๆ จนเรื่องไปเข้าหูของเจ้าหน้าที่ตำรวจนำไปสู่การสืบสวนสอบสวนครั้งใหญ่ โดยมีนายตำรวจมือปราบชื่อดังในยุคนั้นคือพลตำรวจโทชลอเกิดเทศ ในตอนแรกดูเหมือนว่าคดีนี้จะจบลงด้วยดี ตำรวจสามารถติดตามจับกุมนายเกรียงไกรได้ และติดตามยึดคืนเครื่องเพชรกลับมาได้จำนวนหนึ่ง มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวใหญ่โต พลตำรวจโทชลอได้รับคำชื่นชมในฐานะวีรบุรุษ แต่แล้วความแปลกของคดีนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับท่านผู้ฟัง เมื่อทางซาอุดีอาระเบียได้ส่งผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบเครื่องเพชรที่ได้รับคืน ก็ต้องพบกับเรื่องน่าตกใจ เครื่องเพชรที่ส่งคืนไปนั้น ส่วนใหญ่กลายเป็นของปลอม และที่สำคัญที่สุดคือเพชรสีน้ำเงินเม็ดงาม ได้อันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอย ทางการซาอุไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง และได้ส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงสามคนเข้ามาสืบสวนหาความจริงในประเทศไทย แต่แล้วเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวก็ได้บังเกิดขึ้นครับท่านผู้ฟัง เจ้าหน้าที่การทูตซาอุทั้งสามคนได้ถูกลอบสังหารอย่างอุกอาจในกรุงเทพมหานครในเวลาไล่เลี่ยกัน โดยที่ยังไม่ทันได้เริ่มสืบสวนอะไรเลย คดีฆาตกรรมเจ้าหน้าที่การทูตนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลก และสร้างความตึงเครียดอย่างหนักต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยและซาอุดิอาระเบีย ยังไม่ทันที่คดีฆาตกรรมเจ้าหน้าที่การทูตจะคลี่คลาย เรื่องร้ายก็เกิดขึ้นซ้ำอีก นายโมฮัมหมัดอันรุไวลี นักธุรกิจชาวซาอุ ซึ่งเป็นพระญาติของราชวงศ์และเชื่อกันว่ามีความสนิทสนมกับเจ้าชายไฟซาน ได้เดินทางเข้ามายังประเทศไทย เพื่อสืบหาเบาะแสเรื่องเพชรด้วยตนเอง แต่แล้วเขาก็ได้หายตัวไปอย่างลึกลับในเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ มีพยานรู้เห็นว่าเขาถูกชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่ง ซึ่งเชื่อว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบ อุ้มตัวขึ้นรถไป และนับตั้งแต่วันนั้นก็ไม่มีผู้ใดได้พบเห็นเขาอีกเลย การหายตัวไปของอันรวยลี ยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก ความหวาดระแวงและความไม่ไว้วางใจที่ซาอุดิอาระเบียมีต่อทางการไทยนั้น พุ่งสูงถึงขีดสุด มีการลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูต และห้ามชาวซาอุเดินทางมายังประเทศไทย ซึ่งส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของไทยมาเป็นสิบสิบปี และเงามืดดำของคดีนี้ก็ได้ย้อนกลับมาทำลายชีวิตของนายตำรวจผู้เคยเป็นวีรบุรุษพลตำรวจโทฉลอเกิดเทศในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้เกิดคดีสะเทือนขวัญขึ้นอีกครั้ง เมื่อนางดาราบดีศรีธนขันธ์และบุตรสาววัย แปด ปี ซึ่งเป็นภรรยาและลูกของนายสันติศรีธนขันธ์เจ้าของร้านเพชรชื่อดัง ที่เชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับซื้อและปลอมแปลงเครื่องเพชรที่ถูกขโมยมา ได้ถูกกลุ่มคนร้ายอุ้มฆ่าอย่างโหดเหี้ยม จากการสืบสวนพบว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังการอุ้มฆ่าสองแม่ลูกในครั้งนี้ก็คือพลตำรวจโทฉลอเกิดเทศนั่นเอง โดยมีมูลเหตุจูงใจเพื่อปกปิดความลับบางอย่าง หรือเพื่อข่มขู่กดดันนายสันติ คดีนี้ได้สร้างความตกตะลึงแก่สังคมไทยเป็นอย่างยิ่ง เมื่อนายตำรวจระดับสูงผู้เคยได้รับคำยกย่อง กลับกลายเป็นอาชญากรเสียเองพลตำรวจโทฉลอถูกตัดสินลงโทษจำคุกตลอดชีวิตต่อมาได้รับพระราชทานอภัยโทษ เป็นการปิดฉากชีวิตราชการตำรวจของเขาอย่างน่าอดสู นี่แหละครับท่านผู้ฟัง เรื่องราวของคดีเพชรซาอุ คดีที่เริ่มต้นจากการลักทรัพย์ แต่กลับนำไปสู่การฆาตกรรม การอุ้มหาย การทุจริตคอร์รัปชันในวงราชการ และความขัดแย้งระหว่างประเทศ จนถึงทุกวันนี้ เพชรสีน้ำเงินเม็ดนั้นก็ยังคงหายสาบสูญ ปริศนาการฆาตกรรมเจ้าหน้าที่การทูตซาอุ และการหายตัวไปของอันรวยลี ก็ยังไม่คลี่คลาย หลายคนจึงอดคิดไม่ได้ว่า เรื่องราวโศกนาฏกรรมทั้งหมดนี้ อาจจะเป็นเพราะอาถรรพ์ของอัญมณีต้องคำสาปที่ใครก็ตามที่เข้าไปเกี่ยวข้อง ก็ล้วนแต่ต้องพบกับความวิบัติฉิบหายไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เป็นเครื่องย้ำเตือนถึงสัจธรรมที่ว่า ความโลภนั้นไม่เคยให้คุณแก่ใครเลยจริงๆสำหรับวันนี้อาจารย์คงก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ